มาติดตามสถานการณ์ผลไม้เศรษฐกิจในภาคตะวันออกกันนะครับ ทั้งทุเรียนเงาะมังคุดและลองกอง เป็นการดูแลมาตรฐานการผลิตจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ไปติดตามกับท่านรองระพีทัศน์อุ่นจิตพันธ์ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ มาเริ่มกันที่ฤดูการเก็บเกี่ยวทุเรียนผลไม้เศรษฐกิจพื้นที่ปลูกภาคตะวันออกระยองจันทบุรีตราดกันครับ
ทุเรียนภาคตะวันออกปีนี้ ผลผลิตน่าจะลดลงจากปีที่แล้วนะครับน่าจะอยู่สัก 700,000 ตันกว่าๆเนื่องจากอะไรครับเพราะว่าเมื่อปลายปี สถานการณ์ในช่วงปลายปีมีฝน แล้วก็อากาศความหนาวที่มันอวนเนื่องจากทุเรียนมันเป็น พืชเขตร้อนนะครับส่งผลกระทบให้ดอกร่วงแล้วก็ระยะที่มันเป็นระยะหางแย้มมันไม่ยอมสร้างผลก็ทำให้ ระยะหางแย้นี่หลุดร่วงหรือระยะผลอ่อนนี่หลุดร่วงไม่สามารถสร้างผลสร้างเนื้อได้อันนี้ก็เป็นปัญหาที่น่าจะลดลงแต่ลดลงไม่มากครับ supply ก็ปีนี้ รวมๆทั้งประเทศเนี่ยจะมี supply สัก 1.4 ล้านตันนะครับ ซึ่งอยู่ภาคตะวันออกประมาณสัก 700,000 ตันประมาณนั้นนะ
สำหรับมาตรการส่งเสริมการขายทุเรียนทั้งในและส่งออกใช้หลักมาตรฐานทุเรียนคุณภาพดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวแบบนี้ครับ
เราได้บทเรียนจากที่มันผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นแผนบริหารจัดการไม้ผลจะมีความสำคัญอย่างมากนะเราทราบอยู่แล้วว่ามี Fruit Board ใช่ไหมครับ ที่ดูแลในเรื่องของการจัดการไม้ผลเนี่ยเพราะฉะนั้น Fruit Board ก็จะ มีการประชุมเตรียมการในการทำแผนบริหารจัดการไม้ผลเป็นรายภาครายจังหวัดซึ่งในรายจังหวัดเนี่ยแต่ละจังหวัดที่มีความสำคัญอย่างภาคตะวันออกที่มีทุเรียนมากเนี่ยระยองจันทบุรีตราดเนี่ยก็ต้องทำแผนบริหารจัดการไม้ผลของตัวเองเสนอมาเพื่อเอาเข้าบอร์ดใหญ่แล้วก็มีแผนของรายภาคเพื่อจะได้ดูแลทั้งภาค ส่วนภาคใต้ก็จะมีทุเรียนมากที่ชุมพรที่นครศรีธรรมราชอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจังหวัดเล็กๆนั้นเป็นปริมาณ supply อาจจะไม่ได้มีผลกระทบมากก็จะต้องจัดทำแผนของตัวเองมาก็จะมี2จังหวัดที่ต้องจัดทำแผนบริหารจัดการไม้ผลก็คือชุมพรกับนครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแนวทางการจัดการก็คือตั้งแต่เรื่องของการเตรียมการเลยเราจะทำทุเรียนให้มันได้คุณภาพอย่างไรตั้งแต่เรื่องของการเข้าสู่ระบบมาตรฐานเนี่ยแล้วก็ทำกลุ่มทุเรียนผู้ผลิตทุเรียนคุณภาพอันนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญของเรื่องของการทำทุเรียนคุณภาพเลย นั่นคือเรื่องของต้นทางก่อนการผลิตก่อนนะครับซึ่งเราเตรียมการให้ความรู้เกษตรกรในการจัดตั้งกลุ่มอะไรต่างๆเข้าสู่ระบบในการตรวจรับรอง GP ซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญของทุเรียนของการส่งออกส่วนระยะเก็บเกี่ยวเนี่ย เราก็เน้นย้ำในแผนบริหารจัดการไม้ผลเนี่ยทุกภูมิภาคเลยโดยเฉพาะที่ภาคตะวันออกเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งใหญ่เนี่ยก็เน้นย้ำในเรื่องของการ เก็บเกี่ยวทุเรียนคุณภาพ เราให้สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยทำงานเชิงรุกในการตรวจก่อนตัดอันนี้หัวใจสำคัญเลยครับทุเรียนจะมีคุณภาพอร่อยทุกลูกเนี่ยคือทุเรียนต้องแก่จัด เพราะฉะนั้นการตรวจเปอร์เซ็นต์แป้งโดยทีมเกษตรตำบลเกษตรอำเภอในการลงไปทำงานเชิงรุกไปตรวจมาให้บริการที่สวนปีที่แล้วเรา ตั้งจุดตรวจนะครับเกษตรกรต้องเอาตัวอย่างผลผลิตมาตรวจที่จุดตรวจแต่ปีนี้เราทำงานเชิงรุกลงไปตรวจเลยเพราะว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากซึ่งนอกจากของกรมส่งเสริมการเกษตรตรวจก่อนตัดแล้วเนี่ยในเรื่องกรมวิชาการก็มีการตรวจสุ่มที่โรงนะฮะ ซึ่งโรงเนี่ยโรงที่ให้ความร่วมมือดีเนี่ยเราก็จะติดธงสีเขียวไว้อันนี้ในการสุ่มตรวจที่ตู้อาจจะไม่ได้เข้มงวดมากนักเพราะว่าปฏิบัติตามขั้นตอนตัดทุเรียนที่แก่จัดทำตามขั้นตอนที่ ฟุตบอร์ดได้กำหนดทั้งหมดเลยนะครับส่วนสีเหลืองเนี่ยมีการสุ่มตรวจบ้างถ้าสีแดงนี้ก็จะตรวจแบบเข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนที่มันจะเป็นทุเรียนอ่อนโอกาสที่จะถูกรอดเนี่ยมันน้อยมากครับซึ่งการบูรณาการร่วมกันในทุกๆภาคส่วนของทุกหน่วยงานไม่ใช่แค่กระทรวงเกษตรนะครับในจังหวัดเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้ความสำคัญเรื่องนี้ในเรื่องของการกำหนดมาตรการต่างๆ
หากเกษตรกรรายใดฝ่าฝืนนำทุเรียนอ่อนหรือด้อยคุณภาพมาขายจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
อันนั้นก็จะเป็นตามกลไกของกฎหมายนะครับซึ่งเป็นอำนาจท่านผู้ว่าที่ เป็นอำนาจเฉพาะที่ประกาศอยู่ในพื้นที่นั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเข้มงวดและเคร่งครัดครับซึ่งนอกจากมาตรการตรงนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่า ท่านเห็นตามภาพข่าวที่เห็นทุเรียนลูกสีแดงๆถูกพ่นสีไหมครับหรือพ่นสีดำอย่างเงี้ยอย่างสีแดงหมายความว่า ทีมเล็บเหี่ยวของกรมวิชาการนะครับส่วนที่กำลังร่วมกับทีมที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งทีมเนี่ยมีกรมเสริมการเกษตรกรมวิชาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจเมื่อตรวจพบทุเรียนด้อยคุณภาพเนี่ยเขาจะฉีดสีแดงเลยนะครับซึ่งทุเรียนนั้นห้ามเอาไปจำหน่ายนะถ้าผู้บริโภคเห็นก็แสดงว่าทุเรียนนั้นด้อยคุณภาพนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสีดำหน่อยนะอันนั้นน่ะอาจจะเกิดทุเรียนที่เกิดวาตภัยที่มันร่วงหล่นแต่ทุเรียนมันจะแก่ระยะหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะขายได้ในราคาที่เป็นทุเรียนตกเกรดอะไรเงี้ยหรือเอาไปสู่กระบวนการแปรรูปเป็นทุเรียนทอดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ
ความหมายของทุเรียนด้อยคุณภาพก็คือทุเรียนที่เก็บจากต้นก่อนเวลาครับ
ทุเรียนด้อยคุณภาพคือทุเรียนที่มันไม่แก่ เปอร์เซ็นต์แป้งยังไม่มากพอ ทุเรียนแต่ละสายพันธุ์มีอายุการเก็บเกี่ยวต่างกันถ้าพันธุ์เบาก็อาจจะ115 วัน120 วันถ้าพันธุ์ที่มันหนักขึ้นมาหน่อยอย่างหมอนทองนี่ก็135 วัน แล้วซึ่งแต่ละพันธุ์เราก็กำหนดวันในการเก็บเกี่ยวนะครับอย่างภาคตะวันออกชัดเจนเลย ถ้าพวงมณีกระดุมเนี่ยถ้าคุณไปซื้อก่อนวันที่10 มีนาคมแสดงว่าทุเรียนอ่อนละเราประกาศวันเก็บเกี่ยวทุเรียนของภาคตะวันออกนะครับว่าถ้าเป็นพันธุ์พวงมณีกระดุมเนี่ยวันที่10 มีนาเป็นต้นไปถึงเก็บเกี่ยวได้พันหมอนทองเนี่ยต้องหลัง15 เมษายนนะครับก็คือหลังสงกรานต์เนี่ย ถึงจะเป็นทุเรียนที่ได้คุณภาพนั่นหมายความว่า เรานับวันที่ติดดอกจนถึงวันเก็บเกี่ยวนะครับเพราะนั้นคุณจะเก็บก่อนนั้นแสดงว่ามันไม่แก่จัดแน่นอน
แต่ทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าทุเรียนที่เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนจะเป็นทุเรียนที่ด้อยคุณภาพเพราะบางส่วนอาจติดดอกออกผลก่อน
นั่นเป็นการประกาศโดยภาพรวม แต่อาจจะมีทุเรียนบางต้น <laughs> บางสวนที่มันติดดอกก่อน ไม่ได้หมายความว่าเราอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าเขาจะเป็นทุเรียนด้อยคุณภาพนะครับแต่ไอ้ต้นนั้นมันออกดอกก่อนแล้วมันผสมเกสรติดก่อนเพราะโอกาสที่ไม้ผลมันจะวันเดียวกันเป๊ะๆไม่มีทางนะฮะอยู่ที่การดูแลรักษาความเหมาะสมอย่างเงี้ยแต่ในช่วงระยะนั้นส่วนใหญ่หมายถึงว่าส่วนใหญ่ของทั้งประเทศและการส่งออกอะถ้าเป็นสายพันธุ์หมอนทองก็หลัง 15 เมษายนซึ่งเราประกาศเป็นวันเก็บเกี่ยวอันนั้นก็จะทำทุเรียนนั้นมีคุณภาพที่ดีแน่นอนมันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกครับการผลิตทุเรียนเนี่ยเรื่องของการดูแลรักษานะครับการจัดการธาตุอาหาร การสร้างเนื้อการจัดการน้ำที่เหมาะสมซึ่งต้นทุเรียนต้องการน้ำในช่วงแต่ละระยะเวลาของเขาเนี่ยในปริมาณต่อต้นต่อวันนี้มันแตกต่างกันการดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างตามขั้นตอนแล้วก็เมื่อทุเรียนแก่จัดเนี่ยนะครับมันมีฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่มันอยู่ในเฉพาะในทุเรียนอยู่แล้วในต้นพืชอ่ะมันจะ มีทำปฏิกิริยาส่งผลให้ทุเรียนนั้นมันสุกนะครับซึ่งทุเรียนก็จะอร่อยทุกลูกนั่นเองครับ
ส่วนทุเรียนที่ส่งออกไปยังต่างประเทศต้องเก็บก่อนแก่ครับ
ทุเรียนที่จะไปต่างประเทศเนี่ยมันจะเอาแก่ 100% เลยไม่ได้นะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ความแก่ที่มันอยู่ในมาตรฐานที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งที่มากพอเพราะเปอร์เซ็นต์การสร้างแป้งที่มากพอการเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาล ทุเรียนที่มันมีเปอร์เซ็นต์แป้งที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นคือทุเรียนที่ได้คุณภาพปลูกตามขั้นตอนดูแลตามขั้นตอนต่างๆมันก็จะส่งผลให้ทุเรียน มีรสชาติที่ดี อร่อยแน่นอนทุกลูกครับทุเรียนที่แก่จัดนั่นคือ delicious แน่นอนครับ
อีกปัญหาหนึ่งก็คือทุเรียนที่ไม่มีเนื้อหรือทุเรียนลมครับ
อ๋อทุเรียนลม อันนั้นส่วนใหญ่ก็จะเกิดได้จากทุเรียนที่เป็นทุเรียนสวนใหม่หมายถึงว่าต้นที่เพิ่งให้ผลผลิตแล้วก็มันผสมไม่ติดฮะ ผสมไม่ติดเพราะฉะนั้นในต้นทุเรียนหนึ่งผลนี่มันจะมีอยู่ประมาณสัก5 ภูนะครับในภูนั้นน่ะถ้าทุเรียนที่ทรงผลสวยๆเนี่ยหนึ่งภูมันผสมติดสัก3เมล็ดขึ้นไปทรงผลมัน จะมีความสวยงามใช่ไหมครับรูปลักษณ์ของมันจะสวยงาม
มาทำความรู้จักกับทรงผลและเนื้อของทุเรียนกันครับ
ทุเรียนเนี่ยมันมีทรงผลที่แตกต่างกันตามสายพันธุ์ทรงกลมอย่างเช่นพันธุ์ก้านยาวทรงกลมใช่ไหมครับ พันธุ์กระดุมพวงมณีใช่ไหมครับทรงหมอนก็มีหมอนทองมีนกหยิบมีพันธุ์หลงลับแลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีทรงลีถ้าเอาตามเนื้อสีมันก็จะมีเนื้อสีขาวเนื้อสีเหลืองเนื้อสีจำปาเนื้อสีแดง ซึ่งทุเรียน พันธุ์ดีๆของประเทศไทยเราเนี่ยมีพันธุ์เยอะมากนะครับคนจะรู้จักแต่หมอนทองจริงๆแล้วโอ้ยมีอีกหลากหลายสายพันธุ์เลยหลงหลินลับแลก็อร่อยกบชายน้ำกบตาขำพันธุ์นวลยายจันทร์พันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะนะครับซึ่งทุเรียนของเมืองไทยเนี่ยเป็นเสน่ห์เมืองไทยที่มีความหลากหลายทางด้าน biodiversity ซึ่งมันทำให้เราเป็นจุดเด่นของเราในการที่มีทางเลือกผู้บริโภคได้เลือกที่แตกต่างกัน
แน่นอนว่าความต้องการทุเรียนของต่างประเทศมีมากแบบไม่พอส่งออกในสัดส่วน70%ส่งออก 30% รับประทานในประเทศครับ
ทุเรียนมันพิเศษกว่า ไม้ผลชนิดอื่นของที่มัน over demand นะครับหมายถึงว่าความต้องการที่ต่างประเทศอ่ะโอ้มันก้อนเบ้อเร่อเลย แต่ supply ที่มีในประเทศมันยังน้อยอยู่เพราะนั้น มันส่งผลให้ราคาจะเห็นว่าในช่วงระยะ หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาทุเรียนไม่เคยมีปัญหาในเรื่องราคาไม่เคยตกต่ำเพราะนั้นใน แผนบริหารจัดการไม้ผลเราไม่สามารถที่ไปกำหนดราคาว่าต้องขายต่ำอย่างนี้ แต่ว่ามันเป็นไปตามกลไกการตลาดหมายถึงว่าเมื่อมันมีความต้องการมากเนี่ยราคามันก็จะถูกสร้างราคาที่สูงขึ้นนะครับมันเกิดการแข่งขันกันระหว่างผู้ส่งออกนะครับในการที่จะคัดทุเรียนที่มีคุณภาพเพราะนั้นราคาจึงอยู่ในเกณฑ์ที่เกษตรกรพอใจครับแล้วก็เป็นราคาที่ผู้บริโภคก็จับต้องได้ผมว่าก็ไม่ได้สูงมากนะครับ
ทุเรียนยังมีความพิเศษในหลายจังหวัดต้องสั่งจองบนต้นเลยนะครับ รับประทานแบบตลาดเฉพาะกลุ่มครับ
ก็เริ่มจากหลาย ๆ จังหวัดที่ก็ทำเป็น niche market นะครับไม่ใช่แค่นนทบุรีนะ อย่างนนทบุรีเนี่ยท่านก็เห็นมันเป็นเมืองหมดละพื้นที่ปลูกทุเรียนเดิมที่อยู่ใน เขตเมืองเนี่ยมันก็ กระจายไปรอบนอกของนนทบุรีที่เป็นเลือกสวนไร่นาอยู่นะครับเนื่องจากมันมีน้อยเป็น niche market คนต้องการมากก็เป็นหลักอุปสงค์อุปทานเบื้องต้นนะครับเมื่อต้องการมากแล้วมันมีชื่อเสียงมันถูกสร้างเป็นทุเรียนที่มีอัตลักษณ์ใช่ไหมครับมีชื่อเสียงมีคนต้องการมากคนนั้นราคามันจึงสูงมากคนกินไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้กินแล้วเมื่อคนกินไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้กินมีคนแย่งมากก็ต้องไปจองที่ต้นอันนี้มันก็เป็นกลยุทธ์ของหลายๆจังหวัดนะครับอย่างเช่นที่ทุเรียนภูเขาไฟที่ศรีสะเกษเขาก็ทำทุเรียนหลงหลินลับแลเขาก็ทำทุเรียนสาลิกาของพังงาแล้วตอนนี้ยังมีทุเรียนที่มีชื่ออีกเยอะแยะเลยนะครับทุเรียนทรายขาวปัตตานีทุเรียนสายน้ำแร่ของนราธิวาส
ทุเรียนผลที่แพงที่สุดได้ยินมาก็คือราคาประมาณ 200,000 บาทครับ
อ๋อหลักแสนครับ
หลักแสนนะ
ลูกละ200,000
200,000 ก็มี
ครับ
อันนี้ที่ไหนครับ
นนทบุรี
อ๋อทุเรียน
ทุเรียนก้านยาวแล้วก็มันก็จะมีพวก charity นะทุเรียนการกุศลนี่สมัยผมเป็นเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดต้องการเงินไปช่วยเด็ก ที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาในจังหวัดเนี่ย ผมก็คุยกับประธานกลุ่มไม้ผลเจ้าของสวนทุเรียนว่าพี่ขอทุเรียนมาทำการกุศลได้ไหมเขาให้ทุเรียนมา12ลูกรู้ไหมครับว่าวันนั้นประมูลทุเรียน12ลูกได้เงินประมาณสัก 300,000 ตกลูกเท่าไหร่ล่ะครับ <laughs> อันนี้คือการกุศลอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้หลายๆที่เขาก็ทำนะเขาก็ทำ
เมื่อทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีราคาดีเกษตรกรบางส่วนจึงเพิ่มพื้นที่ปลูกทุเรียนให้มากขึ้น
ในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่เนี่ย เราไม่ได้ มีแผนที่ชัดเจนในการให้เพิ่มนะครับเพราะว่าต้องการจะควบคุมให้มันอยู่อย่างเงี้ยเพื่อพอมันน้อยกว่าดีมานมันจะรู้สึกมันมีคุณค่าแต่เกษตรกรเองเนี่ยก็อยากที่จะปลูกเพิ่มจะเห็นว่ามันตรงกับ แนวโน้มการลดลงของพืชเศรษฐกิจอื่นๆอย่างเช่น ลองกองลดลง มังคุดลดลงเงาะลดลงเพราะอะไรครับ มังคุด500กิโลกรัมต่อไร่เงี้ย ลองกอง500กิโลกรัมต่อไร่เงี้ยมังคุด700กิโลกรัมต่อไร่เงาะอาจจะ 2,000 กิโลกรัม มีผลผลิต2ตันเท่ากับทุเรียนนะ แต่ราคาเงาะโลเท่าไหร่ครับทุเรียนโลเท่าไหร่ คนก็เลยเปลี่ยนแปลงตัดต้นเงาะต้นลองกองต้นทุเรียนก็พื้นที่ทุเรียนก็เพิ่มมากขึ้นแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถควบคุมได้แต่เกษตรกรที่จะปลูกเนี่ยอย่างนี้ครับเราแนะนำว่าหนึ่งถ้าสภาพแวดล้อมมันเหมาะสมนะครับสภาพพื้นที่เหมาะสมแล้วก็พื้นที่นั้นไม่ขาดน้ำน้ำไม่ท่วมถึงอย่างเงี้ยมันมีสภาพแวดล้อมเหมาะสม ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนมาปลูกได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะอยากให้เกษตรกรน่ะศึกษาให้แน่ชัดก่อนไม่ใช่เห็นเขาปลูกแล้วก็อยากจะปลูกก็ปลูกโดยที่สภาพมันไม่พร้อมอะไรเงี้ยมันต้องไปจัดการลงทุนอะไรที่มากขึ้นมันก็คุณก็ปลูกพืชที่เหมาะสมมันก็จะมีพืชที่มีทางเลือกเยอะแยะมากมายที่สามารถสร้างมูลค่าหรือสร้างรายได้ให้ทัดเทียมกับทุเรียนได้ครับ
มาถึงการปลูกและการดูแลต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตดีครับ
ทุเรียนเดี๋ยวนี้นะครับรู้ไหมว่าปลูก3ปีก็ให้ผลละ เรื่องเทคโนโลยีการผลิตที่มันก้าวหน้าขึ้นสมัยผมรับราชการใหม่ๆเมื่อ32ปีที่แล้วนะ ผมนี่เป็นคนที่เอาทุเรียนไปส่งเสริมปลูกที่ศรีสะเกษคนแรกสมัยผมจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆสมัยก่อนก็ทุเรียนปลูกก็กว่าจะให้ผลผลิตก็7ปีฮะ7ปีถึงให้ผลผลิตซึ่งแต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีในการดูแลรักษาจะเห็นว่า ต้นทุเรียนปลูก3ปีทรงพุ่ม4เมตรแล้วครับ โตแล้วครับแล้วก็เราก็แนะนำเกษตรกรว่าต้นที่มันยังไม่แข็งแรงก็อาจจะไว้ผลถึง2ผลก่อนปีแรกๆพอปีที่4ที่5ก็ ให้มันสัมพันธ์กับจำนวนของต้นอย่างเงี้ยแนะนำเกษตรกรว่าช่วงแรกๆของทุเรียนที่ให้ผลใหม่เนี่ยมันไม่ได้ให้เยอะนะครับเพราะต้นยังไม่สมบูรณ์ว่าต้นทุเรียน10กว่าปีขึ้นไปอย่างเงี้ยอาจจะไว้ผลได้เต็มที่นะครับซึ่งเราก็แนะนำเกษตรกรตั้งแต่เรื่องของความพร้อมของต้นน่ะก็เหมือนสัตว์ทั่วไปแหละครับถ้าว่าร่างกายยังไม่พร้อมที่จะเข้าสู่ระบบสืบพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีผลทำให้ต้นทุเรียนทรุดโทรมในอนาคตในวันข้างหน้าแต่ว่าถ้าเราเตรียมการดีดูแลต้นทุเรียนดีจัดการเรื่องธาตุอาหารดีต้นทุเรียนมีความอุดมสมบูรณ์มีความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะทำให้เขามีความพร้อมที่จะให้ผลที่ดี
มาปิดท้ายกันที่ภาพรวมของผลผลิตทางการเกษตรทั้งเงาะมังคุดและลองกองกันครับ
เงาะมังคุดลองกองปีนี้มังคุดน้อยลงนะฮะ เนื่องจากปีที่แล้วก็ให้ผลผลิตมาก พอให้ผลผลิตมากเนี่ยปีนี้ธรรมดาในเรื่องของการสะสมอาหารในต้นในอะไรต่างๆก็จะน้อยลงแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ามังคุดเงาะลองกองพื้นที่ลดลงฮะ ก็มีปริมาณที่ การปลูกที่น่าจะเพียงพอกับ ความต้องการเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของราคาทั้ง3ชนิดสินค้าเพราะ3ชนิดนี้ส่วนใหญ่ใช้บริโภคในประเทศส่งออกในจำนวนน้อย ส่งออกก็ประมาณแต่ละชนิดประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง ของ supply ที่มีอยู่ในประเทศ
ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรฝากถึงพี่น้องคนไทยช่วยสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ไทยด้วยครับ
ให้ผู้บริโภคนะครับ ได้ช่วยกันส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรครับกว่าจะได้ผลผลิตมาเนี่ยเกษตรกรใช้ความยากลำบากในการผลิตครับดูแลรักษาตั้งแต่ การเตรียมต้นการจัดการธาตุอาหารเขาดูแลเรื่องโรคแมลงดูแลในเรื่องของการทำให้ผลไม้ทุกอย่างมันมีคุณภาพและมันปลอดภัยด้วยอันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราใส่ใจทั้งภาครัฐเนี่ยไม่ใช่แค่กระทรวงเกษตรทุกหน่วยใส่ใจร่วมกันในการที่ทำให้สินค้ามีคุณภาพและมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคเพราะฉะนั้นสินค้าทุกอย่างนั้นมันมีคุณค่าอยู่แล้วอุดหนุนสินค้าเกษตรกรอยู่ได้ประเทศไทยอยู่รอดครับ